สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เฮียหมูใช้ชีวิตปากกัดตีนถีบทำใจหมอบอกอยู่ได้อีก 4 เดือน เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักเฮียหมูบางรักซอย 9 หรือชื่อจริงสมเจต พยัฆโสที่ปัจจุบันหันมาเป็นพ่อค้าขายข้าวแกงโดยเล่าว่าขอย้อนกลับไปมองเส้นทางบันเทิงเด็กบ้านๆก้าวมาเป็นนักแสดงลิเกและมาเป็นนักแสดงตลกคณะกล้วยเชิญยิ้มและเป็นนักแสดงในละครซิทคอมเรื่องเฮงเฮงเฮงและบางรักซอย 9 ความจริงกับความคิดสวนทางกันซึ่งเขาไม่โทษฟ้าโทษฝนเพราะสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันผลพวงมาจากความสะเพร่าไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักจ่ายของตนเองบางรักซอย 9 สร้างชื่อให้13 ปีน่ารวยไหม13 ปีน่ารวยนะแต่ไม่รวยหมดไม่เหลือเฮียหมูและภรรยาขายข้าวแกงอยู่ที่3 วาตะวันตกแม้รายได้ไม่เป็นกอบเป็นกำเหมือนงานแสดงแต่ก็เป็นอาชีพสุจริตช่วยประคองชีวิตไปต่อได้ขายตั้งแต่เช้า 9 โมง 10 โมงก็กลับเข้าบ้านได้ 400-500 เป็นตังให้ลูกไปโรงเรียนประคองตัวเองให้รอดเรื่องหนี้สินก็อีกเรื่องหนึ่งหากเป็นอย่างๆเจ้าตัวเคยเล่าว่าช่วงที่มีถ่ายละครเวทีหมดฉากตัวเองต้องมีเด็กถือถังออกซิเจนมาให้เลยหลังจากนั้นก็ได้ไปตรวจจนพบว่าเป็นหนักมากตอนนั้นหมอเผยว่าถ้าอยู่ก็ไม่เกิน 4 เดือนจนมาคุยกับภรรยาตัดสินใจยอมจากไปดีกว่าเพื่อเก็บเงินทั้งหมดไว้ให้ลูกเรียนแต่สุดท้ายได้ข่าวดีว่ามีโครงการจากในหลวงร.9 ท่านจะผ่าหัวใจให้คนทั้งหมด 80 ดวงเราได้ดวงที่ 70 กว่าๆเลยได้เข้ารับการรักษาจนตอนนี้สุขภาพกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ